สวัสดีครับ พอดีวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับ ที่ทาง ต่างประเทศเขาเลือกมา ให้เราทำประวัติก่อน ประวัติว่ามีประวัติยังไงบ้าง ก็คือประวัติเนี่ยเขาตีให้เหมือนอาจารย์โจ๊กเลยตีให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ลองดูนะครับ ท่านอ่านดูนะครับทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เขาได้เลือกพระมาเดี๋ยวจะ อธิบายให้ท่านฟังว่า เริ่มการประมูล เขาจะมาจัดประมูลกันที่ประเทศไทยก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ดูนะครับ สองสี่ศูนย์เจ็ดเมื่อกี้มันศูนย์แปดใช่ไหมครับได้รับแต่งตั้ง มาสามเดือนนะครับแล้วก็เขาอยากดูมวลสารนี่มวลสาร มวลสารก็ตั้งแต่เจ็ดโปง เจ็ดปาเจ็ดท่าเจ็ดสะ แล้วก็ดินหลักเมืองนะครับ ดินทั้งห้านี้อันนี้คือ จะแปลเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนี่พวกตะไคร่เจดีนะครับ ตะไคร่ใบเสมา อันนี้เกสรทั้งห้า นะครับ แล้วก็ เกสรร้อยแปดนี่เห็นไหมครับ ที่อาจารย์โจ๊กบอกว่า เป็นพวกเกสรที่ถูกขับออกมา นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ มีเกสร ดอกกาหลง ดอกลักซ้อนนะไล่ลงมา ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงมวลสาร ผงอิทธิเจ ปัทมังมหาราชตีนิสิงเหแล้วก็พุทธคุณ นะครับ ทั้งหมดก็เคยพูดไปแล้วว่า ผงผสมทำพระ ใช้ผงปูนเปลือกหอย ใช้เปลือกหอยเผา เสร็จแล้วเนี่ยถึงจะเขียนยันใส่ลงไปในเปลือกสำหรับผงวิเศษอันนี้อีกทีนะครับ แล้วก็มาถึงคาถาบูชานะครับ ปัตตกโมละเพปัตตังธนกโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวนังเปียตังสุตตวานะครับ อันนี้ก็เป็นคาถาอาราธนาสมเด็จคาถาระลึกถึง นี่นะครับระลึกถึงท่าน ก็จะเป็นพุทธบารมี ต้องนะโมสามจบก่อนนะครับ พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธาจายะสามครั้ง นะครับ คาถาอาราธนาสมเด็จพระเจ้าโตเนี่ยนะครับ มันก็จะมี อีกคาถาหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ระลึกถึงท่านก็พอแล้วนะครับ อันนี้ทางต่างประเทศเขาตีให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ต้องทำเป็น ภาษาจีนด้วยนะครับภาษาจีนภาษาอังกฤษ ถึงประวัติแปลให้เรียบร้อย ถึงจะได้ส่งไปประมูลก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ ถ้าลองดูนะครับ ก็เป็นงานใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือให้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาดู นี่มาดูหีบก่อน ดูหีบ เขาให้ถ่ายหีบไปด้วย นะหีบดูความเก่า ประวัติเขียนชัดเจนนะครับ อ่าอันนี้พระที่เขาเลือกเลือกประมูลไปชุดแรกเดี๋ยวจะเอามาเข้ากล้อง ชุดแรก อันนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแม่พิมพ์นะท่านดูไล่ดูแม่พิมพ์ ของหลวงศิษย์ แล้วก็มาหลวงวิจิตรหน้าหลังนะครับ อ่า แล้วก็มาหลวงวิจารณ์ ทำประวัติว่า แม่พิมพ์หินทรายนี้ไม่ได้มีหินทรายในประเทศไทย อ่าเป็นของต่างประเทศ กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าของประเทศไหนแต่ประวัติมีอยู่แล้วนะครับนี่เป็นหยกนะครับแดงๆนี่เป็นหยก หยกก็ต้องพม่ากับจีนเท่านั้นนะครับ อันนี้ลองลองดูนะครับ ชมดูได้เลย อ่านี่คือหยก อ่าหยกจีน เมืองไทยไม่มีหยก แล้วก็มาถึงมวลสาร มวลสารที่ผสมนะครับ ก็คือพวก อ่าเหล็กไหลไพดำ นี่ก็นำเข้าจากจีน มีการบันทึกไว้อย่างนั้น อ่าแล้วก็เบี้ยแก้หอยเบี้ยที่ บันทึกไว้ว่าเอาเปลือกหอยเนี่ยแหละนี่แหละครับเปลือกหอยเหล่านี้แหละครับ อ่านี่ท่านก็เหลือก็มาทำเป็นเบี้ยแก้ นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังก็มาดูมวลสาร มวลสารที่ผสมในพระ นะอันนี้ก็จะหมุนให้ท่านดู สีดำคืออะไรสีฟ้านะสีฟ้าคืออะไร นะครับสีแดงคือเจ็ดโป่งที่จำได้ นะครับเดี๋ยวหมุนให้ท่านดู อันนี้นน่าจะเป็นเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าน่าจะเป็นเจ็ดสระ อันนี้ดินแสงอรุณแสงอรุณสองสี่ศูนย์แปด อันนี้เจ็ดป่าเจ็ดป่าสีเขียวอ่าสีเขียว อ่าอันนี้ก็คือดินหลักเมืองนะครับ นี่เป็นเจ็ดห้านะครับ อ่ามวลสารครบ เมื่อมวลสารครบก็ได้ทั้งหมดตอนนี้ก็คือแม่พิมพ์ได้ยี่สิบเป็นสี่สิบ มวลสารไปอีกยี่สิบเป็นหกสิบ นะครับหกสิบ ตอนนี้เมื่อเป็นหกสิบเขาก็อยากได้ทดลองพิมพ์ นี่ทดลองพิมพ์กับพระ รวมกัน อ่าไล่ไล่ดูนะครับ ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็รวมเป็นทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประวัติยี่สิบแม่พิมพ์ยี่สิบเป็นสี่สิบนะครับ แล้วก็ ทดลองพิมพ์ที่ดูนี่ยี่สิบ แล้วก็มวลสารที่สร้างพระต่างๆที่มีอยู่ในองค์พระอีกยี่สิบเป็นแปดสิบ ส่วนอีกยี่สิบก็คงจะเป็น ใบ ไอ เอส โอ ของอาจารย์ นะครับก็รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูขึ้นมาดูองค์นี้แทรกนิดหนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อทองคำ ไม่ใช่เปียกทองนะครับเป็นเนื้อทองคำ ถ้าเป็นเนื้อทองคำ ประมาณ เก้าสิบแปดจุดห้า ขาดนิดหนึ่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำมีทุกพิมพ์ครับ เพราะฉะนั้นทองคำ จึงเน้นได้เลยว่า สมัยหลวงวิจารณ์เจรนัยได้สร้างพระทองคำ ขึ้นมาบางส่วน ตอนนี้ก็กำลังเช็คอยู่ว่าทั้งหมดกี่องค์ เพราะว่าตามคำบันทึกเนี่ย บันทึกชัดเจนว่ามีบล็อกทองคำ แต่บล็อกทองคำคงจะนิ่มหรือยังไงนี่แหละก็จะได้เปลี่ยนเป็น บล็อก เปียกทองคำแทน นี่เนื้อทองคำหนักมาก องค์นี้หนักหกสิบหกกรัม ตอนนี้ เห็นพระทองคำแล้วนี่ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาโชว์ทุกพิมพ์ โชว์พร้อมทองคำแล้วก็โชว์เปียกทอง ตอนนี้เป็นกล่องประมูลบ้างกล่องประมูลองค์นี้เขาเลือกประมูลเป็นองค์แรกนะครับประมูลเป็นองค์แรก อลองเจาะเข้าไปใกล้ๆ เจาะเข้าไปใกล้ๆ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย เดี๋ยวลองใส่กรอบเพชรด้วยนะครับ เจาะไว้ก่อนเดี๋ยวใส่กรอบเพชร ทุกองค์เขาให้ใส่กรอบเพชรแบบนี้เพชรแท้ทองแท้ นี่ผมใส่ชั่วคราวไปก่อน ให้เขาดูนะครับ
有兴趣参加拍卖会，请联系加六六九九三九七九四九七。For those interested in joining the auctions, please contact plus six six nine nine three nine seven nine four nine seven.
อ่าแล้วก็จะมี กล้องส่องนะครับมี ที่ตั้ง ที่ตั้ง แล้วก็มีแม่เหล็กกล่องบรรจุให้สั่งให้ทำเจ็ดสีอันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนอันนี้กล่องนอกไล่ดูทางนี้มั่ง อ่าได้ไล่ดู นะดูให้ชื่นใจเอาออกนะครับอ้าวดูเอาออกเสร็จแล้ว ก็ ดูจากกล้องขยาย มีหูข้างเดียวนะครับ หูข้างนี้สั้น อันนี้ทะลุซุ้ม นะฮะนะครับ รู้สึก จะเป็นแขนซ้ายเกาะไปเยอะดูข้างหลัง อันนี้คือทาง ผู้นำไปประมูลเขาคัดไว้นะครับ เดี๋ยวดู องค์ต่อไป เพราะฉะนั้น ในช่วงที่กำลังจะหยิบองค์ต่อไปเนี่ยท่านก็ลองชมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะให้ชมในนี้เลยนะ อันนี้ผู้ประมูลเขาคัดไว้ เขาคัดเอาไว้นะครับ มองพิมพ์แล้วก็มองไม่ออกนะครับมันเคลอะ เคลอะไปหมด อ่าดูตรงนั้นแล้วมาดมตรงนี้ดูตรงนี้นี่นี่ ดูชื่นใจแล้วดูองค์จริง อืม ตั้งส่องนานๆอ่าซูมก็ใกล้ๆ แล้วลองดูว่าใส่กรอบเพชรแล้วสวยแค่ไหนนะครับจ่อไว้ที่เดิมก่อน อ่าให้ดูด้านหลังด้วยดูด้านหลังด้วยนี่ด้านหลัง
有兴趣参加拍卖会，请联系加六六九九三九七九四九七。For those interested in joining the auctions, please contact plus six six nine nine three nine seven nine four nine seven.
ราคาเริ่มต้นทั้ง สิบสอง องค์ที่คัดมา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สาม ล้านบาท พร้อมกรอบ พร้อม ไอ เอส โอ พร้อมกล่องนะครับ มีที่พิสูจน์พุทธคุณ กล้องส่องขนาดเล็ก อ่า พร้อม เดี๋ยวชมองค์ต่อไปนะครับนี่คือองค์ครูที่ทางนู้นเขาเลือกประมูลมานะครับ มาคัดไปเกตทะลุซุ้ม พิมพ์นี้ก็รู้สึกก็จะเป็นบ้านว่านสบู่เลือดนะครับ อ่า เดี๋ยวดูด้านหลังด้วย อ่า ดูด้านหลังด้วย อ่า เพื่อความรวดเร็วอันนี้คือเป็นรายการประมูลม้วนแรก ฉากนี่คือพระสมเด็จพิมพ์ชินราช อ่า แต่เป็นทองคำแท้ เก้าสิบแปดจุดห้า ทั้งองค์ครับ ไม่มีเปียก อ่า มาดู อืม องค์จริงทุกองค์เริ่มต้นประมูลที่ สาม ล้านบาทนะครับ หรือใครอยากจะทำบุญก็ติดต่อได้ที่ศูนย์ชลบุรีที่นี่ไม่รับทำบุญนะครับ ชอบองค์ไหนท่านแคปมาเลยครับ สาม ล้านบาทนะ จุดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านหลังหน่อย นี่ด้านหลังนะครับเลือกได้เลยครับ แคปรูปส่งให้คุณเอเลยนะครับ สามล้านบาท จะใส่กรอบเพชรดู สวยงามนะครับ มีเพชรเข้าไปรวมด้วย กรอบนี้ก็ทำมาค่อนข้างหนาครับ สามแสนกว่า แต่พอกรอบ
有兴趣参加拍卖会，请联系加六六九九三九七九四九七。For those interested in joining the auctions, please contact plus six six nine nine three nine seven nine four nine seven.
ทั้งหมดเข้ามูลนิธิดินน้ำลมไฟสะอาดนะครับ ท่านสามารถนำไปหักภาษีได้นะครับ จะประมูลเมื่อไหร่ ท่านเลือกมาเลย เดี๋ยวดูองค์ต่อไป คนที่มาเลือกพระไว้ค่อนข้างเลือกไปเยอะนะครับ ทั้งหลวงปู่ทวดด้วย อันนี้องค์ต่อไปนะครับ ที่เขาคัดไว้ องค์ครูเขาคัดองค์ครูไว้เยอะ ด้านหลัง ลองดูใส่กรอบเพชรแล้วเป็นยังไง เด่นเลยครับ มีเพชรเข้ามาแล้วเด่นเลยครับ
有兴趣参加拍卖会，请联系加六六九九三九七九四九七。For those interested in joining the auctions, please contact plus six six nine nine three nine seven nine four nine seven.
น่าลองดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน อาจจะสลับไปสลับมานะครับ อลองชมในกล้องดูข้างหน้าชมจุใจแล้วดูข้างหลังนี่ทางนู้นเขาสั่งมาเลยนะครับ ว่าให้โชว์ให้เขาดูนะครับ อ่ะโอเค
สมเด็จ成功佛和其他由真金制成的佛牌，制作于佛历二四零八一八六五年，黄金比例为九八点五八仙，以及黄金钻石佛牌框，拍卖价格从每尊一千万泰铢起。สมเด็จพระพุทธชินรา and other amulets which made from pure gold, built in B E two four zero eight, the year one eight six five, with pure gold up to ninety-eight point five percent. Also, gold with real diamonds amulets frame. The auction price is starting at ten million baht per piece.
有兴趣参加拍卖，请联系加六六九九三九七九四九七。For those interested in joining the auctions, please contact plus six six nine nine three nine seven nine four nine seven.